อ่าน้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ครับผม บางป้ายทะเบียนไอ้น้อง <laughs> โอเคครับผม ออกช่องนะครับเด็กฝึกงาน วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ครับมาฝึกงานอยู่ที่อู่นะครับผมอ่าตอนนี้เราอยู่อู่ช่างเบิร์ดนะครับ ใจเย็นๆวัยรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินไม่ทัน ครับผมวันนี้นะครับช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับมีรถ Isuzu Dragoneye ปี สี่สิบ มาแนะนำกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูเล่มกันนิดนึงนะครับผม ดูเล่มนะครับปี สองห้าสี่ศูนย์นะครับป้ายทะเบียนนะครับบพสามสองหนึ่งเก้าลำพูนนะครับรถสายเหนือนะครับผมสายเหนือสวยๆนะครับคัสซีไม่ผุนะครับ ดูทรงก่อนนะครับวันนี้มาในสีเขียวเกี่ยวซับนะครับผมสีเขียวเกี่ยวซับนะครับสีนำโชคเลยคันนี้ได้ล้อแม็กของ Isuzu D-Max นะครับปี ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับคันนี้มาใส่ใน Dragoneye นะครับสวยลงตัวนะครับผมโอ้สวยมากเลยนะครับคันนี้ สีบอลตัดสีเขียวนะครับผมทรงสวยครับมี roll bar ให้นะครับมี roll bar ให้มีกระบะแม็ก liner ให้ กันชนท้ายมีให้นะครับยางอะไหล่มีให้ครบคันนะครับ สวยน่าใช้งานเลยคันนี้นะครับสีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามแบบฉบับของรถมือสองนะครับไม่ลอกล่อนไม่แตกลายงานนะครับมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานนะครับแต่คันนี้ถือว่าทรงสวยเลยนะครับผม หากพี่ๆนะครับสนใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูสีรถใกล้ๆกันอีกรอบนึงครับผมดูสีใกล้ๆนะครับผม สีใกล้ๆนะครับมีความเงาเลยนะครับผม สวยนะครับสวยใสน่าใช้งานนะครับประหยัดน้ำมันนะครับรถ Isuzu นะครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเทอร์โบนะครับ แตะนิดนึงก็มานะครับขับไม่เหนื่อยนะครับตัวนี้เป็นดากอนแล้วนะครับผมเครื่องเทอร์โบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในแผงประตูด้านขวานะครับ สวยนะครับสะอาดน่าใช้งานนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม โอเคครับไล่ไปตั้งแต่ แผงหน้าปัดนะครับ ใช้ได้ทุกจุดครับผมเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับเมื่อกี้ผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยละ โอเคครับเดี๋ยวดูแผงคอนโซลนะครับด้านบนนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมีรอย เทปสองหน้านิดนึงนะครับเจ้าของอาจจะติดพรมนะครับติดพรมกันแดดนะครับผม โอเคครับเราดูแผงประตูด้านซ้ายนะครับสวยครับผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับไม่เลอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูเบาะนะครับฝั่งคนขับนะครับผม ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับใช้งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดเบาะผ้าหนังเดิมนะครับ ด้าน เอ่อฝั่งผู้โดยสารนะครับผมเอ่อมีเบาะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงครับอ่าเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้หรือว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับผมก็รีบมารีวิวเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์นะครับวันหยุดก็เดี๋ยวพี่ๆจะได้ดูคลิปกันนะครับช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับสวยนะครับผมอ่าเป็นเบาะหนังเดิมนะครับพี่อ่าโอเคครับไม่ฉีกไม่ขาดไม่เลอะนะครับอ่ามียุบบ้างนะครับการใช้งานนะครับผม โอเคโลโก้นะครับ Isuzu นะครับผม อ่าอะไรนะครับพวกนี้นะครับใน Lazada นะครับมีขายหมดนะครับผม โอเคผ้าหลังคาด้านบนนะครับอ่าไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างกันนิดนึง เอช ซี นะครับผม เอช ซี เอช ซี สวยทั้งเส้นนะครับอ่าไม่มีสนิมไม่ผุนะครับผมสภาพนี้ถือว่าดีนะครับผม โอเค ครับผม ดูด้านหลังนิดนึงนะครับเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายไม่หยดไม่เยิ้มนะครับอ่ายางไหลมีให้นะครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ อ่าเดี๋ยวผมหยิบกุญแจนิดนึง สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผมอ่าเครื่องติดนิ่มเลยครับผมอ่าคันนี้นะครับภายในแอร์เย็นนะครับผมอ่าแอร์เย็นเลย เทปนะครับเทปใช้ได้ปกตินะครับคันนี้ก็แอร์เย็นด้วยนะครับอ่าทดสอบแอร์แอร์เย็นนะครับอ่าเครื่องเสียง ค่อนข้างจะดังดีเลยนะครับอ่าลำโพง ดังใช้ได้เลยครับผม อ่า อ่าโอเคครับ อ่าขับรถไม่เหงานะครับมีเพลงฟังด้วยโอเคครับเดี๋ยวเราดูใต้ฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับผม โอเคครับผม อ่าดูห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราดูตามซอกตามมุมนิดนึงนะครับผม ตามซอกตามมุมยังสวยอยู่เลยนะครับผม ห้องเครื่องเนียนๆใสๆเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับผมผลเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม ครับผมทดสอบนะครับ Isuzu Dragoneye นะครับ เอส เอ็กซ์ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้เป็นปี สี่สิบ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับผมอ่าหน้าปัดเรือนไมล์อะไรใช้ได้ปกตินะครับผมวัดรอบนะครับใช้ได้ปกตินะครับผมอ่าขับมาด้วยความเร็ว แปดสิบ นะครับผมอ่า อ่าขับมานะครับทดสอบช่วงล่างนะครับหนึบแน่นดีนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวขึ้นคอสะพานให้ดูนิดนึงนะครับผม อ่าคอสะพานนะครับผม อ่าคอสะพานนะครับอ่าเดี๋ยวปล่อยมือบนคอสะพานเลยนะครับผม อ่าปล่อยมือนะครับคอสะพานนะครับผม อ่ารถก็ถือว่าโอเคนะครับ ปกตินะครับผมอ่าเดี๋ยวลองทางตรงๆดีดีๆนะครับผมอ่าเมื่อกี้มันกระโดดด้วยแล้วก็ปล่อยมือด้วยนะครับ ทางตรงๆดีๆนะครับอ่าศูนย์นะครับผม อ่าศูนย์ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคครับผม อ่าฟังเสียงนะครับ เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับผม เฟืองเกียร์ ไม่มีหลุดนะครับรถขับอ่าแน่นๆนิ่งๆเลยนะครับคันนี้อัตราเร่งดีนะครับผมขับเนี่ยติดมือเลยนะครับผมคันนี้อ่ารอบนี้ค่อนข้างจะดึงเลยนะครับผมเครื่องฟิตปังเลยนะครับคันนี้โอเคครับผม ภายในนะครับอ่าแอร์เย็นนะครับอ่าภายในสะอาดแอร์เย็นนะครับ Isuzu Dragon นะครับภายในห้องห้องโดยสารนะครับกว้างนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองเบรกนะครับผม อ่าตอนนี้ไฟแดงนะครับลองเบรกนิดนึงนะครับผม อ่า เบรกอยู่ดีครับผมอ่าเบรกดีใช้ได้เลยนะครับ โอเคปกติครับผม อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเราทดสอบนะครับทางโค้งกันนิดนึงนะครับผมอ่าตอนนี้ผมใช้เส้นทางอุทยานนะครับผมอุทยานแห่งชาตินะครับประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ อ่าทางโค้งก็จะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับอ่า ขับมือเดียวนะครับอีกมือถือกล้องนะครับผมอ่าพวงมาลัย power เบาๆเลยนะครับขับง่ายๆนิ่มๆนิ่งๆเลยนะครับคันนี้ อ่าเกาะถนนดีนะครับช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยนะครับความเร็วก็ถือว่าหกสิบนะครับอ่าหกสิบ ปกติครับอ่าทางถนนสองเลนนะครับด้านใน อุทยานนะครับ ถือว่าโอเคนะครับไม่โค้งนะครับผมเกาะถนนดีนะครับผม โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรา สรุปให้ฟังโดยรวมครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับ Isuzu Dragoneye ปี สี่สิบ นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย Turbo คันนี้นะครับผม อัตราเร่งดีมากนะครับคันนี้อัตราเร่งดีเลยเฟืองท้ายนะครับไม่มีหอนนะครับเฟืองเกียร์ก็ไม่มีหลุดนะครับช่วงล่างแน่นนิ่งเลยนะครับผมน่าใช้งานมากนะครับศูนย์เสริญอะไรดีมากนะครับคันนี้ เบรกดีนะครับอ่าเบรกใช้ได้เลยครับทรงก็สวยด้วยนะครับคันนี้ทรงสวยๆหล่อๆนะครับอ่าวันนี้ผมมาช่วงเย็นนิดนึงครับหกโมงเย็นแล้วแดดก็เริ่มจะหมดแล้วครับตัวรถก็อาจจะดูเข้มๆนิดนึงครับอ่าแต่ตัวจริงนะครับสีสัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าใช้งานนะครับอ่าหากพี่ๆนะครับเอาเข้าบ้านนะครับหรือว่าซื้อเข้าไปนะครับไม่ต้องอายใครนะครับอ่าสภาพนี้นะครับ ถือว่าสวยนะครับอ่าได้รถ Isuzu Dragoneye ด้วยนะครับตัวประหยัดนะครับเริ่มหายากแล้วนะครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ รถเริ่มน้อยนะครับสภาพแบบนี้นะครับ หากหาไว้ใช้งานนะครับผมคันนี้ขอแนะนำเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งราคาเลยครับ Isuzu Dragoneye คันนี้นะครับ เปิดราคานะครับเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับพร้อมส่งไม่เกินสี่ร้อยโลนะครับหากพี่ๆสนใจนะครับหรือว่าจะมาดูหรือว่าจะมาทดลองขับที่ร้านก็ได้นะครับมีส่วนลดให้นะครับมารับรถเองที่ร้านนะครับ หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ